สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ พบกับพี่นกนะ กับตลาดรถคุณนกเชียงรายนะคะพอดีมีลูกค้าถามมาเยอะมากเลยเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์ยังไงให้ผ่านนะคะ ประเด็นของการจัดไฟแนนซ์ยังไงให้ผ่านเนี่ย มันก็มีรายละเอียด detail เยอะมากเลยนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็น 1 ฐานเงินเดือนของคุณลูกค้านะคะ 2 ก็คือ ราคาสินค้าก็คือตัวรถนะคะ 3 ก็คืองบวางดาว 4 สำคัญสุดคือเครดิตบูโรนะคะ ถ้าคุณติดเนี่ยคุณก็ออกรถไม่ได้ละนะคะ 5 ก็คือคนค้ำนะคะ ประเด็นมันอยู่ที่ประมาณ 5 ข้อนี้นะ พี่นกก็จะมาแกะไปที่ประเด็นแรกก็คือฐานเงินเดือน ถ้าฐานเงินเดือนคุณ 9,000 นะคะ รถที่คุณจะจัด ถ้าฐานเอางี้ ถ้าฐานเงินเดือนคุณ 9,000 แล้วคุณก็ไม่มีงบแบบ วางดาวเลย คืออยากออกรถ0บาท แต่ฐานเงินเดือนคุณ 9,000 นะคะ แนะนำนะคะ ให้คุณดูรถที่เรทประมาณ 2,000 เอ้ย 200,000 ต้นๆนะ ก็จะสามารถจัดผ่านเนาะ ถ้า 200,000 ต้นๆ ก็จะจัดอยู่ที่ประมาณ 4,000 ต้นนะ 6 ปีหรือ 72 งวดนะคะ อันนี้ก็ ออปชั่นดีๆ เขาก็จะให้ฟรีดาวน์เนาะ แล้วก็ต้องไม่เครดิตเสียด้วย อันนี้เราไม่นับเครดิตเสียอยู่แล้ว ก็คือแล้วก็มีคนค้ำ1คน ส่วน ท่านใดที่ มีงบ อยู่ ฐานเงินเดือนอยู่ 9,000 แต่อยากออกรถที่ 300,000 บาทนะคะ มันก็ จัดไม่ผ่านนะทุกคน มันจัดไม่ผ่าน ถ้าจะออกฟรีดาวน์เนี่ยจัดไม่ผ่าน แต่ถ้าคุณวางดาวเนี่ย คุณวางดาวมาสักประมาณ 70,000 ขึ้นเนี่ย ก็ให้เขาพิจารณาอนุมัตินะ โอเคนะคะ ส่วนท่านใดที่ติดเครดิตบูโรก็คือเครดิตเสียนั่นแหละ ก็จัดไม่ผ่านอยู่แล้ว ถ้าคุณอยากได้รถก็คือให้ญาติพี่น้องหรือพ่อแม่นะคะ ซื้อให้นะ ส่วนการจัดไฟแนนซ์เนี่ย ต้องอายุ 22 ปีขึ้นไปมีรายได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ไม่เกิน 60 ปีนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนเกษตรกรก็สามารถจัดได้ถ้าเขามีใบเกษตรกรนะคะ เพราะว่าเขาทำนิติกรรมการเงินกับ ธนาคารเกษตรกรไว้อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็สามารถจัดได้นะ ประเด็นที่2ผ่านมาก็คือทำไม จะต้องมีดาว เหตุผลที่จะต้องมีดาวนะคะ เพราะว่า รายได้ของคุณมันไม่สอดคล้องกับราคารถ นะ ในการซื้อรถเนี่ย มือสองเนี่ย คุณไปดูสภาพรถไปต่อรองราคา สำคัญคือเมื่อคุณจบราคาได้แล้วเนี่ย เมื่อจบราคากับร้านแต่ละร้านได้แล้วนะ คุณก็สามารถรู้ได้แล้วว่ารถคันนี้คุณจะส่งไหวหรือเปล่า อย่างเช่น รถราคาอยู่ที่ประมาณ 250,000 นะร้านใจดีมากเลยลดให้10,000ก็จัดอยู่ที่ 240,000 ใช่ไหม เมื่อเราทราบราคาจัดอยู่ที่ 240,000 ละ เราอยากส่งถูกลงเราก็อัดเงินดาว แค่นั้นเอง แต่ถ้าเราอยากออกฟรีดาวก็โอเค ถ้าเรา ค่างวดอยู่ที่ประมาณ 4,500 หรือถึง 4,700 ถ้าส่งไหวเนี่ยก็โอเคก็จัดได้ แต่ถ้าโอเคอยากลดลงมาเหลือประมาณ 4,200 4,300 หรือ 4,000 ต้นๆ คุณก็อัดเงินวางดาวไป 40,000 บาท แค่นั้นเองมันก็จัดผ่านแล้ว นะ สรุปก็คือจะรู้ได้ไงว่าเราจัดผ่านไม่จัดผ่าน 1. ดูเงินเดือนของตัวเอง 2. ดูงบวางดาว 3. ไปจบราคากับเต็นท์ก่อน นะคะ 4. เครดิตดี 5. มีคนค้ำ บางที่เนี่ย บางไฟแนนซ์เนี่ยเขาไม่เอาคนค้ำ เพราะว่าเขาจะดูเครดิตลูกค้า ดู การงาน การเงิน ดู มีรายได้มั่นคงไหม บริษัทโอเคไหมนะคะ หลังโควิดมานี้Financial ก็ไม่ค่อยกล้าปล่อยเครดิตให้กับลูกค้าสักเท่าไหร่ ก็คือพูดง่ายๆก็คือมันออกรถยากขึ้น แต่มันก็มีอยู่ที่ว่าบางอาชีพก็ออกได้นะทุกคน ก็ลองมาจัดดูค่ะ ไม่ลองไม่รู้ แล้วในการจัดรถเนี่ย อย่าจัดซ้ำซ้อน ก็คือคุณชอบเต็นท์ไหน คุณถูกใจเต็นท์ไหน คุณก็ไปเลยเต็นท์นั้นนะคะ ไม่ใช่คุณจัดเต็นท์กอเสร็จแล้วออกไม่ได้มาจัดเต็นท์ขอมาจัดเต็นท์คอแบบเนี้ย เครดิตบูโรคุณช้ำ เมื่อช้ำในที่นี้หมายถึงว่าFinancial แต่ละสาขาอย่างเช่นไทยพาณิชย์ธนชาต กรุงศรีโน่นนี่นั่นเนี่ยเขาเห็นว่าคุณเนี่ยไปแต่ละที่แล้วก็ยังไม่มีการอนุมัติแต่ละที่เลย แล้วคุณมาหาเขาเนี่ยเขาต้องตีคุณไว้ก่อนว่าเครดิตคุณต้องไม่โอเค หรือคุณเป็นอะไรมาสักอย่าง เขาก็ไม่กล้าปล่อยให้คุณแบบว่า 95% 80% มันก็จะลดเหลือ 70% คำว่า 70% หมายถึงว่าคุณต้องได้วางดาวสูงมาก สูงกว่าปกติแล้วก็ลุ้นด้วยว่าจะผ่านไม่ผ่าน โอเคนะคะทุกคน นี่คือเหตุผล คำตอบว่าจะจัดยังไงให้ผ่าน ก็ตามนี้ดูเงินเดือน ดูฐานเงินเดือน ดูรายได้ ดูคอมมิชชั่น จบราคารถนะคะ ลองรถ test รถ โอเค จะได้ไม่ต้องไม่มีปัญหากัน ใครดูรถไม่เป็นนู่นนี่นั่นก็เอาช่างมาดู ก็แค่นั้นนะคะทุกคน โอเคนะ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะคะ พี่นกก็ ไม่ได้ต้องการอยากจะ inbox สอบถาม คือตอบทีละคน พี่นกมาอัดคลิปตอบเลยดีกว่า จะได้เข้าใจหมดทุกๆคนในเพจของพี่นกนะ ไม่จำเป็นต้องมาออกรถพี่ก็ได้ รู้แค่นี้ไปออกรถที่ไหนก็ได้ เอาที่คุณสบายใจที่สุดนะ ก็ชีวิตพี่ก็โอเคอยู่แล้ว โอเคนะคะ